ามดอนนะ แล้วเนาะมันนั่นอากาศมันหนาวหั้นนะแล้วมันก็เหลืองสิให้ตุเมล้างละคันเฮ็ดออมบอนใส่หนังล้างใบยานางแช่เมียน
น้ำใบยะนางสดๆ เขียวเขียวนะ เป็นตาแซ่บ อันนี้เราก็ตำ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 หัวสิงไคหัวกระเทียม หัวผักบัวแห้ง ใส่หลายๆมันจะค่อยหอม หนังเค็มใส่เยอะๆยั่วๆจะค่อยแซ่บ บัดนี้อ่อมบอน เอออ่อมพูนเราก็แล้วแล้วทุกคน เป็นตาแซ่บบ่พู้นนะ หอมผักอีตู่หอมปลาแดก มามามากินนำกันทุกคน มาเด้อมากินข้าวแลงนำกันแซ่บๆยั่วๆ
สอยคำเพิ่นสิไปเก็บ การพูนให้แม่ตู้ฝนตกหาก็เซาอากาศก็เริ่มหนาวแล้วช่วยกำช่วยคำเพิ่นสิไปเก็บพูนอยู่แจนั้นเอาไปให้แม่ตู้อ้อมใส่นางว่าซั่นนี่ Hi baby หนาวบ่โคอายว้าวช่วยคำตัดทูนซอยมามีบึงเฮ็ดเป็นอัมมาลาลองดูอัมมาล่ะคันห่ม <laughs>
Why is it raining?
โอ้ good good เขาเจ้าขายก็แพงนะ เห็นนะเนาะเมื่อวานนี้ไปเลาะตลาด การหนึ่งนะคะของพระเจ้าหันสิการใหญ่หน่อยหนึ่งเนาะ การหนึ่ง การหนึ่งสามดอลนะ
ตัดก้านมันออกหมดแล้วสิเอาอันน่ะใบไม้แห้งมาปลูกขึ้นเมี้ยน ฮอดยามหนาวแล้วบัดนี้ต้องได้ clean up เอาไม้มาเอาใบไม้มาปลูกใส่ไว้แล้วอันน่ะมันจะบ่ตายอะปีหน้าหมดยาม snow แล้วให้ให้เพิ่นขึ้นต้นออกมาใหม่ สิตัดออกหมดเลย สิเอาไปเฮ็ดอ่อม อ่อมกินเทื่อทำอิฐเพราะว่าปีนี้ปลูกเป็นปีทำอิฐเลย ก้านก็บ่งามปานใด มื้อนั้นเอื้อยฮักเพิ่นก็มาขอ ขอตัดเอาไปเฮ็ดอ่อมกินอันนี้ก็สิอ่อมไปใส่อันน่ะหนังงัว ตัด clean up ออกหมดเลย อากาศก็หนาวหนาว เริ่มหนาวฝนก็เริ่มตก นี่บัดนี้เราก็ไปตัดใบมันออก ซ่อมใบออก ซ่อมใบออกแล้วสิล้างเอาไปปอกให้ตุแม่อ่อม
นี่เราก็มาเก็บบอน <laughs> บ่บ่แม่นบอนพูนสิเก็บพูนไปเฮ็ดอ่อม อ่อมพูนกิน คุณแม่คั้นใบยะนางท่าแล้ว ใบเราก็จะไปเฮ็ดปุ๋ยนะทุกคน บางคนนี่เอาไปหมกได้นี่เฮ็ดอันน่ะหมกหมกนั่นหมกนี่แทนใบตอง ปีนี้บ่ทัน ปีหน้าจะสิเฮ็ด ปีนี้อากาศหนาวล่ะ นี่ การการใหญ่การน้อยสิเอาไปเฮ็ดอ่อมใส่หนังไปเอาก็แล้วแล้ว ผักตายหมดแล้ว มาเก็บหัวสิงไคมานี่หัวสิงไคก็ปลูกเองสดๆเลย หัวสิงไคสิเอาไปใส่อ้อเอาหัวหนึ่งพอ จึ้งจึ้งจึ้งไป โอ้มักแตงตายหนาว <laughs> เห็นจีแตงน้อย แตงตายหนาวป้าเป็นมาบ่ค่อยหลายพุ่นน่ะอู้โจ้มักแตงตายหนาวอุ้ยนี่เด้ฮะบ่มีมือจับเอาแล้วปะเนี่ยโอ้ยนี่เด้โอ้ยตาย <laughs> บักพวกกันยังเหลือบักกะหลายมื้อหน้าสิลงมาเก็บก่อนซินะแตงตายหนาวว้ายมือบ่มีโอ้ยเครือมันปันเครือมันโอ้ยจกกระดกไปใส่ละ เข้าป่าเห็ดละ
Right there.
ฮะ
It's right there.
โอ้ยบ่เห็นไปเราก็นำการเมี่ยงพูนเรามาล้างน้ำละล้างน้ำแล้วเราไปปอก ปอกน้ำแล้วเราปอกแล้วเราก็มาล้างอีกเทื่อหนึ่งให้มันสะอาด ปอกกระเป็นมาทันทีฮะจะปอกกระเป็นอยู่
I think so.
I think so. จะเฮ็ดให้กินหอมพูน
I don't know.
You don't know เจ้าก็สิกินอยู่มันหึ
I don't know.
You don't know มันแซ่บได้หอมพูนของมามีวู้ big one.
อยู่เมืองลาวเขากินกับตำบักหุ่งแต่แซ่บเนาะ Why your hair?
Yeah, I have green hair now.
<laughs> Green hair เป็นนางตานีจ้ะเปลือกมันก็หลายเนาะโอ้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 คือกับหางหมูบ่
Hmm?
The pig the pig the the pig tail บ่
Maybe.
หางหมูวะหางหมูว่าจังได
Pigtail.
อือฮึสีมีอะ
Timmy.
สีมีก็เห็นนะ
Mm.
หอมพูนหอมพูนใส่ใส่หนังหนังงัว
ปอกไปปอกมาก็ใกล้สิแล้วแล้วทุกคน พูนพูนหมดเกาะหนึ่ง <laughs> สาวลาวก็ตัดมาหมดเลย ตัดมาสิมาเฮ็ดอ่อมหม้อใหญ่ๆเลย พูนของเราก็ปอกเรียบร้อยแล้ว น้ำก็ฟดบลบๆแล้ว นำเกลือมาใส่ เพราะว่านั้นพี่น้องเพิ่นบอกว่านั่นก่อนสิอันนั้นนั่นเอามาลวกน้ำก่อนเด้อ ลวกให้น้ำคันมันออก ย้านแบบอันพูนเรามันคันนะ เพราะว่าสาวลาวปลูกปีทำอิฐบ่ได้เอาอันน่ะขี้เถ้าใส่ เพราะว่าอั่นปลูกปูนอยู่บ้านเราเนาะ อันนั้นน่ะเพิ่นเอาขี้เถ้าใส่ เพื่อบ่อยากให้อันน่ะก้านพูนมันคัน เต็มหม้ออะยะเลยทุกคน อยู่บ้านเราเนาะตำบักหุ่ง เก็บมากินกับตำบักหุ่งแซ่บ ก้านพูนอวบๆ สาวลาวก็ปลูกปีทำอิฐย้านมันคัน <laughs> ก็เลยเอามาลองลองอ่อม มาอเมริกาก็สิบปลายปีแล้วเดะ อ่อมพูนเป็นเทื่อทำอิฐ แล้วก็เลยเอามาลองมาปลูกมาอ่อมลองเบิ่ง บัดนี้พูนของเราก็ยุบเรียบร้อย บ่ต้องอันน่ะลวกหลายเนาะ ลวกให้อันน่ะพอน้ำคัน น้ำมันออกซื่อๆ ให้พูนยุบซื่อๆ บัดนี้เราก็ตักขึ้นชาม ตักขึ้นชามให้หมดแล้วก็เอาไปอันนั้นล้างน้ำเย็น ไปน็อกน้ำเย็น มาเด้อทุกคน ถ้าผู้ใดอยากกินอ่อมพูน มาแวะกินอันนำอยู่บ้านสาวลาว อ่อมพูนใส่หนัง ใส่หนังหลายๆ ใส่หนังเยอะๆ ลวกยุบแล้วก็บ่ได้หลายปานใดเนาะทุกคนเนาะ บ่ได้เต็มฮอดชามซ้ำ <laughs> นี่ได้ส่ำนี้ บัดนี้เราก็มาล้างน้ำเย็น ล้างน้ำเย็นบีบน้ำออก บีบน้ำออก ก็เอาพูนเราไปใส่หม้อ
ใบยะนางสดๆเก็บมาแต่สวนหลังบ้าน แต่หั้นใบมันบ่อยากงามปานใดแล้วเนาะ มันอันอากาศมันหนาวหั้นนะ แล้วมันก็เหลือง สิให้ตุแม่ล้างละคั้นเฮ็ดอ่อมบอนใส่หนังแซ่บๆว่าซั่นเดะ
ใส่อ่อมพูนเนาะ บ่แม่นอ่อมบอน หลงแต่ว่าอ่อมบอน <laughs>
ล้างใบยะนางแช่เมี้ยน
น้ำใบยะนางเราก็สีงามงาม สีเขียวงามดี บัดนี้ก็เอาหัวสิงไคมาใส่ เอาน้ำใบยะนางที่เราเหาะ อันนำ ที่เราคั้นแล้วเอามาฮอกใส่เลย สีเขียวงามงามทุกคน เขียวอ่อน มันบ่คือใบยะนางฟรีเซอร์ บัดนี้เราก็ตำหัวสิงไค หัวกระเทียม หัวผักบั่วแห้ง ตำใส่หลายๆเนาะ มันจะค่อยแซ่บ ตำตำตำ เอาลูกโดดใส่น้ำ มักเผ็ด มักเผ็ดสด
อืม
บัดนี้เราก็นำเอาหัวสิงไคที่เราตำมาใส่เลย ตำใส่หลายๆเลย หัวสิงไค หัวผักบั่วแห้ง หัวกระเทียม มันจะค่อยหอม ใส่เยอะๆ ตำใส่เยอะๆเลย หม้อเราก็เริ่มฟดบอบแบบบอบแบบแล้ว นำหนังมาใส่ ใส่เยอะๆเลย กระดูกใส่พร้อม ปรุงรส มักหยังก็ใส่ไปเลยเนาะทุกคนเนาะ เอาเกลือใส่หน่อยหนึ่ง บัดนั้นเราจะเอาปลาแดกใส่ นี่หม้อเราฟดแล้ว เอาเห็ดใส่เลย มักอันใดก็ใส่อันนั้นตามใจ <laughs> ใส่เห็ดเยอะๆ มะเขือใส่พร้อม อ่อมแบบเราบ่ได้จำกัดเนาะ แบบอ่อมแบบคือออกหั้นแหละ คนโคเลโคเลโคเล ถ้าเครื่องเราสุก น้ำข้าวเบื่อเราก็ตำห้างไว้เรียบร้อย แต่เรายังบ่ทันได้ใส่เทื่อ สาวลาวเพิ่มหนังอีกเนาะ ตัวนี้นี่แม่นหนังงัวสด หนังเฒ่า ใส่หนังเยอะๆ บัดนี้เราก็ทุกสิ่งทุกอย่างสุกแล้ว เราก็นำข้าวเบื่อมาใส่ เวลาที่เราเอาข้าวเบื่อใส่ เราก็พยายามคนเนาะ เพราะว่าบ่อยากให้น้ำข้าวเบื่อติดก้นหม้อ พยายามคนให้มันถึงก้นหม้อ อ้อมไปเรื่อยๆ พอทุกอย่างสุกแล้ว บัดนี้เราก็นำปลาแดกมาใส่ จะนำปลาแดกมาใส่เป็นขั้นตอนสุดท้าย เพราะว่าบ่อยากใส่ปลาแดกโดนหลาย มันกลิ่นปลาแดกจะรั่วเรือน เราเปิดเรือนบ่ได้ ตามด้วยผักอีตู่ ผักนางตู่สดๆ เก็บมาจากสวนหลังบ้าน หัวผักบั่วใบ มาใส่เลย ใส่เยอะๆ มันจะค่อยแซ่บ หม้อใหญ่ดี <laughs> เพราะว่ามันหม้อใหญ่ บัดนี้เราก็โคเล่โคเล่ ถ้าให้หอมยุบ เรียบร้อยทุกคน อ่อมพูน มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดสิอยากกินข้าว ผู้ใดอยากกินอ่อมพูน มาแวะกินนำกันเนาะทุกคนเนาะ เป็นจั่งใดทุกคน เป็นตาแซ่บบ่ อ่อมพูนสดๆ เก็บจากสวนหลังบ้าน ใส่หนังหลายๆ ใส่หนังเยอะๆ ว้าว กลิ่นหอมแซ่บ มามามา มาแวะกินข้าวนำกันทุกคน โอเค คลิปนี้สาวลาวก็จะจบเพียงเท่านี้เนาะ ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดติดตามให้เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป บัดนี้ขอตัวไปกินข้าวก่อน พบกันใหม่ภายในคลิปหน้า สุดท้ายท้ายสุดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีมีความสุข บาย